สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษลานพีซีแทรกเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม มื้อนี้มานำเสนอนะครับผมมารีวิวยันม่าร์ สี่เก้า ซี ที นะครับ อี เอฟ สี่เก้า ซี ที สวยๆอีกคันหนึ่งนะครับผม สวยๆอีกคันหนึ่งอ่าเมื่อวานรีวิวห้าสิบเอ็ดเทอร์โบกะขอบคุณพี่น้องทางโคราชนะครับผมมาจำมาตะกี้นี่ครับขอขอบพระคุณหลายๆนะครับผมนำไปใส่ก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับเก็บงานเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวจะส่งให้นะครับผมอ่ามาเบิ่งคันนี้นะครับผม คันนี้ สี่สิบเก้า แรงม้านะครับผม ระบบเดินหน้าเก้าเกียร์ถอยหลังเก้าเกียร์ด้วยพี่น้องเด้อ คันนี้บ่มีเทอร์โบนะครับผมบ่มีเทอร์โบเครื่องเดิมนะครับผมรับประกันเครื่องยนต์เครื่องบ่เคกบ่ไอน้ำบ่ดันนะครับผมจดทะเบียน สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด นะครับปีห้าแปด ครับผม ครับเบื้องปากใบมีดกันยังงามๆนะครับผม บ่ค่อยได้ดันดินปานใด คันนี้ก็ มีชุดแต่งมาชุดหนึ่งนะครับผมประคองคันหนา ประคองคันหนาก็ดีนะครับใส่ไว้ก็ดีครับคันหนาเฮาก็สิบ่ค่อยหลวมไว้ปานใดแต่ว่าประกับฝั่งนี้เพิ่นก็มีแต่ตัวนอกเด้อพี่น้องเด้อ ตัวในนี่บ่เห็นมาครับผม อีกฝั่งหนึ่งนี่ประกับมาอยู่ครับมาทั้งสองฝั่งอยู่ ครับผม ปีห้าแปด ครับมีเก็บสีก็คือบังโคลนนะครับทั้งสองฝั่ง เพิ่นอ่าพ่นสีทับมานะครับก็เลยให้ช่างเพิ่นจัดการเก็บสีให้นะครับผมพ่นสีมาบ่งามปานใดนะครับ ครับส่วนตัวนั้นครับ มาครับเจ้าของเดิมนะครับผมยางหน้าก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ยางหลังกับพ่อได้ใส่ได้สอยนะครับผม หลังโค้งหลังคาบ่มีแตก ไฟถ่ายแตกน้อยเดียว ครับ คันนี้เป็นรถไฮนะครับเป็นผานบุกเบิกมาผมก็เลยเอาผานบุกเบิกออกนะครับใส่ผานเป็นผานใหม่ ผานใหม่ผานห้านะครับผมยี่ห้อสยามห้าใบยี่สิบสอง ครับ อ่ะเดี๋ยวทดสอบการเฮ็ดงานให้เบิ่งครับมื้อนี้บ่ได้ไปดันให้เด้ออ่าบ่ได้ไปดันให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อพอดีพอดีอยู่ฝั่งนี้ครับ ฝั่งที่เป็นลานเดิมบ่ทันมีสถานที่นะครับส่วนฝั่งปุ่นก็ ก่อสร้างบ่ทันแล้วจักเทื่อครับพี่น้องสองปีละ ทุนบ่หลายคือเขาเจ้าครับผมคอยเฮ็ดไปเรื่อยๆเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยครับผมปีนี้ก็บ่แล้วดอกครับพี่น้องปีหน้าก็จักสิแล้วบ่แล้วครับผมไปเรื่อยๆ ประมาณนี้ครับผมอ่าเดี๋ยวทดสอบการเฮ็ดงานให้เบิ่งครับผม เครื่องเกียร์แจ๋วๆอีกคันหนึ่งครับเครื่องถ่ายเงียบๆนะครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งลูกปืน ขั้นหนานะครับผม ลูกปืน ล้อหน้าฝั่งขวาแน่นนะครับ ลูกหมากนี่แน่นครับผม ลูกปืนล้อหน้าฝั่งซ้าย โอ้แน่นตึบครับผมลูกหมากแน่นนะครับข้าน ข้านก็ถือว่าแน่นนะครับมีประคองข้านเนี่ยข้านบ่ค่อยจะหลวมหรอกครับผม ครับซี ครับซีระยะฟรีก็เหลือหน่อย อ่าระยะฟรีบ่หลายนะครับผมก็ถือว่าข้าน ยังใช้งานอีกได้โดน นะครับผม เข้ากลางกับ แปลงเป็นกากบาทมาเรียบร้อยก็ถือว่าโอเคนะครับพร้อมใส่พร้อมสอยครับผม ราคาราคาก็อยู่ อ่าสองแสนแปดหมื่นห้าพันบาทนะครับพี่น้องครับสองแสนแปดหมื่นห้าพันบาทจดทะเบียนสิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับปีห้าแปดนะครับผมสองแปดห้าส่งฟรี หนึ่งพัน กิโลนะครับผมส่งฟรี หนึ่งพัน กิโลท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่กับเบอร์เก้าเบอร์เดิมศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สามครับเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์นี้เลยศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สามมาบ่ฮอดมาบ่ถึงจังใดโทรมาครับร้านอยู่ในอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับโบยลิน คำมาเริ่มพันกันละครับผมฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคันหนึ่งครับผม ส่วนรถยูลานก็ยันมาช่วงนี้หลายอยู่ครับผม เดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ้งเก็บงานเรียบร้อยเดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ้งอีกเทื่อครับผมประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนเรื่อยมานะครับผมอ่าบ่มีพี่น้องครับบ่มีผมในมือนี้ครับขอบคุณหลายๆขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาเฮงๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับ ตั้มรักข่อย